เรารักก็เพราะพระเจ้าทรงรักเราก่อน สื่อมวลชนเสียงสันติ สื่อแห่งการประกาศสันติสุข พบกับท่านในรายการ ปันรัก Sharing Love
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการปันรัก Sharing Love ครับผมเอ็มนิรันดร์จันทจรนะครับจะอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังด้วยการแบ่งปันสาระดีๆพร้อมกับคำหนุนใจนะครับที่จะช่วยให้คุณผู้ฟังดำเนินชีวิตด้วยความหวังและกำลังใจนะครับและวันนี้ผมมาพร้อมกับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่นะครับและผมก็เชื่อว่าคุณผู้ฟังก็คงจะเคยได้ยินคำพูดที่ว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดและก็ทำทุกวันให้เป็นวันที่ดีใช่ไหมล่ะครับจริงๆแล้วนะครับคำคำนี้เนี่ยก็เคยได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับและก็คำว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดหรือว่าทำทุกวันให้เป็นวันที่ดีนั้นนะครับก็เป็นข้อความที่สั้นแต่ว่ามีความหมายที่ซ่อนอยู่นะครับเพราะว่าเมื่อตอนที่ผมยังเรียนอยู่นะครับผมก็ไม่ได้เป็นคนที่ตั้งใจเรียนนะครับคุณผู้ฟัง ไม่ได้ตั้งใจอ่านหนังสือด้วยพ่อกับแม่ก็บอกว่าลองยึดประโยคนี้ที่ว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดและก็เชื่อมั่นว่าทุกวันจะเป็นวันที่ดีของเรานะครับแล้วเราก็จะไม่เสียใจในภายหลัง แต่ผมก็ยังดื้อบ้างนะครับคุณผู้ฟังไม่ได้ตั้งใจเรียนก็เรียนไปผ่านๆนะครับในแต่ละวันและเมื่อถึงวันที่เกรดออกมาก็เป็นสิ่งที่น่าผิดหวังและก็เสียใจมากนะครับเพราะว่าไม่ได้เกรดตามที่ตัวเองเนี่ยตั้งเป้าหมายเอาไว้และหลังจากนั้นนะครับก็ได้แต่นึกเสียดายทีหลังว่าวันนั้นเราน่าจะเชื่อฟังพ่อแม่นะครับที่ว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดและก็ทำวันนี้ให้เป็นวันที่ดีของเรานะครับคิดว่าเป็นวันที่จะมีสิ่งที่ดีเข้ามาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ผมเชื่อว่าหลายต่อหลายคนนะครับก็อาจจะเคยมี แต่นั่นนะครับก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเราให้เป็นคนที่ตั้งใจได้นะครับคุณผู้ฟังเพราะว่าเมื่อถึงวันหนึ่งแล้วเราก็ตั้งใจและผมเชื่อว่าวันนั้นจะเป็นวันที่ดีของเรานะครับนั่นแหละครับก็จะเป็นอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้คุณผู้ฟังครับวันนี้รายการปันลัก Sharing Love จะพาคุณผู้ฟังมาพูดคุยกันเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับนั่นก็คือทำทุกวันให้เป็นวันที่ดีครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเราจะกลับมาฟังเนื้อหาและก็เรื่องราวดีๆจากทางรายการกันครับ
ก่อนเคยเชื่อในลิขิตฟ้าดิน ปล่อยชีวิตไปตามโชคชะตา แต่ฝันไม่เคยถึงฝั่ง ผิดหวังในใจเรื่อยมา เพราะฟ้าไม่มีหัวใจ
จะเลวหรือดีมันอยู่ที่คน จะมีหรือจนมันอยู่ที่ใจ ดินฟ้าไม่เคยลิขิต ชีวิตจะเป็นเช่นไร อย่าเลยอย่าไปถามฟ้า
ปีนไปให้สูงที่สุดอย่างที่คิดฝันไว้กับใจ จะยากเย็นเท่าไร บอกใจว่าจะไม่กลัว
ไม่รอให้ฟ้าให้ดินลิขิตไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไป ไม่ว่าจะสูงจะไกลเท่าไร จะไขว่จะคว้าจะฝ่าฟัน ไม่ยอมให้ฟ้าหรือใครลิขิตอยากมีชีวิตที่ใฝ่ฝัน ตั้งแต่วันนี้ นี่คือชีวิตลิขิตของเรา
เปรียบชีวิตเป็นดังบทละคร จะยอมให้ใครเขียนบทของเรา
ชีวิตจะเป็นเช่นไร
ก็ขอให้เป็นเพราะเรา เรื่องราวที่เราต้องเขียน
ไม่รอให้ฟ้าให้ดินลิขิตไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไป ไม่ว่าจะสูงจะไกลเท่าไร จะไขว่จะคว้าจะฝ่าฟัน ไม่ยอมให้ฟ้าหรือใครลิขิตอยากมีชีวิตที่ใฝ่ฝัน ตั้งแต่วันนี้ นี่คือชีวิตลิขิตของเรา ไม่รอให้ฟ้าให้ดินลิขิตไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไป ไม่ว่าจะสูงจะไกลเท่าไร จะไขว่จะคว้าจะฝ่าฟัน
ไม่ยอมให้ฟ้าหรือใครลิขิตอยากมีชีวิตที่ใฝ่และฝัน นี่คือชีวิตลิขิตของเรา
ทางจะลางเลือนฝันไม่เคยจะเลือนลาง
ตั้งแต่วันนี้ นี่คือชีวิตลิขิตของเรา
ชีวิตของเรานะครับถ้าเราไม่มีการลงมือทำหรือว่าไม่มีความพยายามก็คงจะเป็นไปได้ยากนะครับที่เราเองจะได้ดั่งใจหรือว่าสมดั่งใจปรารถนาในสิ่งที่เราหวังเอาไว้นะครับคุณผู้ฟังครับมีผู้คนมากมายในปัจจุบันนะครับที่ยึดตัวเองติดอยู่กับคอมฟอร์ทโซนนะครับหรือที่เราเรียกกันว่า ความสบายหรือว่าพื้นที่ส่วนตัวก็ได้นะครับหากเราดูเผินๆนะครับดูเหมือนว่าเป็นคนสบายๆอะไรก็ได้ซึ่งแท้ที่จริงแล้วนะครับความสบายเหล่านี้กำลังจะนำเราไปสู่ความสับสนหรือว่าความวุ่นวายในชีวิตและก็ความไม่แน่นอนในอนาคตได้นะครับดังนั้นเองนะครับในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในประเด็นที่ว่าทำทุกวันให้เป็นวันที่ดีนะครับซึ่งการที่เราเองจะทำทุกวันให้เป็นวันที่ดีหรือว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดนั้นถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ยก็มีวิธีการที่หลากหลายและก็ ขั้นตอนต่างๆของแต่ละคนก็แตกต่างกันออกไปนะครับและข้อมูลที่เรานำมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังในวันนี้มีอยู่3ปัจจัยด้วยกันครับ และเมื่อเราทำได้ชีวิตของเราก็จะมีความสุขด้วยนะครับคุณผู้ฟังครับเมื่อกล่าวถึงความสุขไม่มีใครนะครับที่สามารถมีความสุขได้ตลอดเวลาเสมอไปหรอกนะครับเพราะว่าความสุขที่แท้จริงนั้นก็ต้องแลกมาด้วยความอดทนและก็ความพยายามนะครับในการจัดการกับชีวิตให้ราบรื่นโดยจะต้องอาศัยทักษะด้านต่างๆเข้ามาช่วยด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทักษะด้านการบริหารการเงินความคิดบริหารเวลาและก็ส่วนอื่นๆด้วยนะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราเองจะมีความสุขจากสิ่งอื่นๆไม่ได้เลยนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยหลายครั้งครับที่เรารักความสะดวกสบายอาจจะทำให้เราเองขี้เกียจแบ่งเวลาไม่ถูกนะครับมีงานท่วมหัวซึ่งอาจจะมีความสุขแค่ชั่วครั้งชั่วคราว วันนี้เราจึงมาพูดคุยกันนะครับใน3ปัจจัยที่จะช่วยให้เรานั้นมีความสุขโดยที่ไม่ต้องกังวลและก็ใช้ชีวิตอย่างสบายใจนั้นมีอะไรบ้างนะครับคุณผู้ฟังครับประตูบานแรกที่จะเปลี่ยนให้ชีวิตของเราดีขึ้นนั้นก็ไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวของเราเลยนะครับแต่คือการไม่ต่อเวลาตื่นนอน เพราะว่าหลายต่อหลายครั้งครับเราตื่นมาตอนเช้าหรือว่านาฬิกาปลุกให้ตื่นนั้นนะครับเราก็มักจะต่อเวลานอนครับคุณผู้ฟังอาจจะเริ่มจาก5นาทีรู้ตัวอีกทีนะครับผ่านไปเกือบชั่วโมงแล้ว เราจะไม่โกหกตัวเองในเรื่องของเวลาครับเพราะว่าถ้าหากเราเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการหลอกตัวเองแล้วนะครับวันนั้นทั้งวันก็จะเป็นอย่างไรล่ะครับให้เราลองเชื่อมั่นในตัวเองครับให้เราลองพิสูจน์ดูครับว่าตัวเราเองเนี่ยไม่ใช่คนแบบนั้นด้วยการเคารพตัวเองในการตื่นนอนตามเวลาที่ตั้งเอาไว้นะครับลองคิดดูนะครับว่าเราเสียดายกับการต่อเวลานอนมามากสักเท่าไหร่แล้วนะครับดังนั้นเองเนี่ยให้เรามาเริ่มต้นด้วยการซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อตนเองในทุกๆเช้านะครับแล้วสิ่งดีๆก็จะตามมาอย่างแน่นอนนะครับ ในส่วนที่2ก็คือการจดบันทึก รายจ่ายของเรานั่นเองครับ หลายต่อหลายครั้งครับที่เรารู้สึกสับสนวุ่นวายในเรื่องของค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับคุณผู้ฟัง เงินเราส่วนนั้นส่วนนี้หายไปไหนนะมีน้อยคนครับที่จะมีการจดบันทึกรายรับรายจ่ายของตัวเองในแต่ละวันนะครับดังนั้นแล้วเราเองก็ควรที่จะมีการจดบันทึกรายรับรายจ่ายของเราผมเชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ดีครับที่จะช่วยให้เรานั้นจัดการกับการเงินได้อย่างชัดเจนและก็ทำให้เราเองนะครับรู้ได้ว่าที่มาที่ไปของเงินเรานั้นนะครับเป็นอย่างไรคุณผู้ฟังครับมีสุภาษิตจีนประโยคหนึ่งนะครับที่บอกกับเราไว้ว่ารู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งนะครับดังนั้นเองเริ่มต้นด้วยการรู้จักตัวเองให้ดีที่สุดก่อนนะครับและก็โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินแล้วจะช่วยให้คุณนั้นเอาชนะใจตัวเองได้ในเรื่องของการใช้เงินได้และมีเงินใช้อย่างเพียงพอแน่นอนครับ และนั่นก็คือ2ปัจจัยครับที่เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ทำให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นแต่ยังไม่จบเท่านี้นะครับเรายังมีอีกหนึ่งปัจจัยที่จะช่วยให้เรามีความสุขที่เกิดจากคำว่าทำทุกวันให้เป็นวันที่ดีครับ
จบแล้วที่เคยได้รักกัน
จากวันที่เคยได้รักมา ฉันก็ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งเธอจะพูดบอกลา พรุ่งนี้ก็ยังไม่แน่ใจ จะทำยังไงถ้าต้องพบกัน จะคอยเราได้เริ่มใหม่ฉันก็รู้ว่าไม่มีทาง ต้องหลอกตัวเองให้เป็นเหมือนวันวาน หลอกตัวเองว่าไม่ทรมาน ก็เพื่อเวลาที่พบเจอกันแล้วมันจะเก็บอาการไว้ไม่ไหว ต้องทำยังไงที่เจอเธอที่เดิม แววตาเธอที่มันไม่เหมือนเดิม ไม่มีเวลาพอให้ฉันได้ทำใจ จะมีก็เวลาที่ให้ฉันเสียใจ อย่างน้อยก็เคยได้รักกัน อย่างนั้นถ้ามันไม่มากเกิน ขอได้ไหมอย่าเพิ่งไปขอได้ไหมอยากให้กลับมา ต้องหลอกตัวเองให้เป็นเหมือนวันวาน หลอกตัวเองว่าไม่ทรมาน ก็เพื่อเวลาที่พบเจอกันแล้วมันจะเก็บอาการไว้ไม่ไหว ต้องทำยังไงที่เจอเธอที่เดิม แววตาเธอที่มันไม่เหมือนเดิม ไม่มีเวลาพอให้ฉันได้ทำใจ จะมีก็เวลาที่ให้ฉันเสียใจ ต้องหลอกตัวเองให้เป็นเหมือนวันวาน
จริงๆก็ยังทำไม่ไหว
แค่หลอกตัวเองว่าไม่ทรมา
เอาเข้าจริงก็ยังทำไม่ได้
น ต้องทำยังไงที่เธอจะที่เดิม
แววตาเธอที่มันไม่เหมือนเดิม
ไม่มีเวลาพอให้ฉันได้ทำใจ จะมีก็เวลาที่ฉันเสียใจ ไม่มีเวลาพอให้ฉันได้ทำใจ
กลับเข้าสู่รายการปันลัก Sharing Love กันต่อนะครับอยู่กับผมนิรันดร์จันทจรพร้อมด้วยทีมงานเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ครับในหัวข้อทำทุกวันให้เป็นวันที่ดีครับ ช่วงที่แล้วผมพูดเกี่ยวกับปัจจัยต่างๆที่ทำให้คุณผู้ฟังมีความสุขและก็มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนด้วยการทำทุกวันให้เป็นวันที่ดีนะครับนั่นก็คือการไม่ต่อรองเวลาการให้ความซื่อสัตย์กับตนเองในเรื่องเวลานะครับรวมไปถึงการมีวินัยในเรื่องของการใช้จ่ายด้วยการจดบันทึกรายการประจำวันนะครับคุณผู้ฟังครับเรามาต่อกันที่ปัจจัยสุดท้ายนั่นก็คือการปฏิเสธให้เป็น นี่คือปัจจัยที่3ซึ่งแน่นอนนะครับว่าชีวิตในการทำงานในการเรียนนั้นนะครับหนีไม่พ้นการอยู่ร่วมกันในสังคมแน่นอนครับดังนั้นเองอาจจะมีการเชิญชวน ให้มีการไปร่วมงานต่างๆหรือว่าการขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงาน อันนี้นะครับไม่ได้บอกว่าให้เราปฏิเสธทุกคนที่เชิญชวนเรานะครับแต่ให้เราดูตามความเหมาะสมว่าถ้าเราไปร่วมคำเชิญหรือว่าช่วยงานเพื่อนแล้วเราจะต้องไม่ทิ้งงานของตนเองหรือว่าหน้าที่ความรับผิดชอบที่ตนเองนั้นกำลังถือไว้อยู่นะครับ และเมื่อเราคิดไตร่ตรองดูแล้ว เราก็จะรู้ได้ว่างานไหนเราช่วยได้หรือว่างานไหนที่เราไปร่วมไม่ได้นะครับเพื่อที่จะไม่เกิดผลกระทบต่อหน้าที่การงานหรือว่าความรับผิดชอบของเรานะครับเพราะว่าหลายต่อหลายครั้งเราก็เกรงใจถ้าหากว่าเรามั่นใจว่าเราควบคุมตนเองได้นะครับแบ่งเวลาได้และสามารถรับผิดชอบในสิ่งที่เราทำได้แล้วนะครับก็สามารถจัดสรรเวลาในการเข้าร่วมสังคมได้ทั้งหมดนี้คือข้อมูลที่ผมนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันครับ และผมเชื่อว่าเป็นข้อมูลที่ดีมากสำหรับทุกท่านเลยและนี่เป็นเพียงแค่ปัจจัยเล็กๆน้อยๆนะครับที่รายการหยิบยกขึ้นมาพูดคุยเท่านั้นผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังก็คงจะมีปัจจัยอื่นๆส่วนตัวนะครับที่เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจว่าเราเองจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้อย่างไรเพื่อให้ไม่พลาดทุกงานทุกกิจกรรมทุกโอกาสและที่สำคัญนะครับให้เราทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจที่อยากจะทำจริงๆเพื่อชีวิตของเราเองนะครับจะได้ไม่มานั่งเสียดายอยู่ภายหลังนะครับ
ในพายุมีลมและฝน ข้าทูลขอให้ผ่านพ้นไป พระบิดาใจข้าหวั่นไหว ข้าเหนื่อยล้ามองไม่เห็นทางความผิดหวังทำให้ท้อใจ โปรดเมตตาคนใจสลาย เพราะข้าจะวิ่งไปตามพระองค์ถึงแม้ข้างหน้าจะเป็นอย่างไร เมื่อพระองค์นำทางใดข้าพร้อมจะยอมทำตาม เพราะข้าจะร้องสรรเสริญพระองค์ถึงแม้ในวันที่น้ำกลบตา แต่ข้ามั่นใจในรักเที่ยงแท้และพระสัญญา ข้าเชื่อพระองค์ เมื่อพายุยังไม่ผ่านพ้น ลมและฝนไม่เคยเห็นใจ แต่พระองค์ทรงกอดข้าไว้ โปรดประทานกำลังเรี่ยวแรง ให้ข้าพ้นเวลานี้ไป ให้เข้มแข็งในวันโหดร้าย เพราะข้าจะวิ่งไปตามพระองค์ถึงแม้ข้างหน้าจะเป็นอย่างไร เมื่อพระองค์นำทางใดข้าพร้อมจะยอมทำตาม เพราะข้าจะร้องสรรเสริญพระองค์ถึงแม้ในวันที่น้ำกลบตา แต่ข้ามั่นใจในรักเที่ยงแท้และพระสัญญา ข้าเชื่อพระองค์ แม้ มีพายุใหญ่ เปลี่ยนตอน แต่ไม่ถึงตายความหวัง อยู่ในพระองค์ชีวิต ข้ามอบถวาย เพราะข้าจะวิ่งไปตามพระองค์ถึงแม้ข้างหน้าจะเป็นอย่างไร เมื่อพระองค์นำทางใดข้าพร้อมจะยอมทำตาม เพราะข้าจะร้องสรรเสริญพระองค์ถึงแม้ในวันที่น้ำกลบตา แต่ข้ามั่นใจในรักเที่ยงแท้และพระสัญญา เพราะข้าจะวิ่งไปตามพระองค์ถึงแม้ข้างหน้าจะเป็นอย่างไร เมื่อพระองค์นำทางไปข้าพร้อมจะยอมทำตาม เพราะข้าจะร้องสรรเสริญพระองค์ถึงแม้ในวันที่น้ำกลบตา แต่ข้ามั่นใจในรักที่แท้และพระสัญญา ข้าเชื่อพระองค์ ข้าเชื่อพระองค์
เพราะว่าสิ่งที่เขียนไว้ในสมัยก่อนนั้น ก็เขียนไว้เพื่อสั่งสอนเรา เพื่อเราจะได้มีความหวังโดยความทรหดอดทน และโดยการหนุนใจจากพระคัมภีร์
คุณผู้ฟังครับนี่คือข้อความตอนหนึ่งจากหนังสือพระคริสตธรรมคัมภีร์นะครับที่ได้หนุนใจเราอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าในการดำเนินชีวิตของเรานั้นจะต้องมีสิ่งหนึ่งนะครับประกอบอยู่ด้วยนั่นก็คือความหวัง และในความหวังนั้นนะครับเราก็จะต้องรู้จักที่จะอดทนเพียรพยายามเพื่อให้สิ่งที่เราหวังไว้นั้นนะครับเป็นจริง มีกลุ่มนักกีฬาทีมชาติไทยจำนวนมากมายนะครับที่เข้าแข่งขันกีฬาคนพิการในระดับสากลนะครับซึ่งถามว่าพวกเขาเหล่านั้นนะครับต้องใช้ความอดทนมากน้อยแค่ไหนนะครับที่จะมายืนอยู่ในตำแหน่งของแชมป์ได้ซึ่งบางคนนะครับซ้อมแล้วซ้อมอีกท้อใจบ้างใช้เวลาซ้อมเป็นปีนะครับเพื่อลงสนามเพียงไม่กี่นาทีแต่พวกเขาเหล่านั้นนะครับก็ไม่ได้หมดกำลังใจ เพราะนั่นคือความฝันของพวกเขาคือการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติครับซึ่งในการแข่งขันนั้นนะครับก็ไม่มีใครรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเขาอาจจะแพ้ก็ได้หรืออาจจะเป็นแชมป์ติดต่อกันหลายๆสมัยนะครับพวกเขาก็ไม่รู้เลยแต่สิ่งหนึ่งที่นักกีฬาหลายต่อหลายคนเขาได้กล่าวไว้นะครับก็คือว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดและผลที่ตามมาของการแข่งขันกีฬาคนพิการนะครับก็ทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยมีชื่อเสียงและก็ได้รับรางวัลมามากมายเช่นเดียวกันนะครับ นี่คือกลุ่มคนพิการที่ตั้งใจในการทำวันนี้ให้เต็มที่และทำให้ดีที่สุดนะครับก็ต้องขอขอบคุณสำหรับแรงบันดาลใจที่ดีสำหรับ อีกหลายๆคนนะครับ คุณผู้ฟังครับนี่คือตัวอย่างที่ยกขึ้นมาให้คุณผู้ฟังเองได้ฟังกันและขณะนี้นะครับรายการของเราก็ดำเนินมาถึงในช่วงสุดท้ายแล้วหากคุณผู้ฟังเองต้องการอยากจะแบ่งปันข้อคิดคำหนุนใจดีๆนะครับหรือว่ามีข้อเสนอแนะใดๆเขียนเข้ามาได้นะครับที่เสียงสันติทีมงานรอคุณผู้ฟังอยู่นะครับนอกจากนี้ทางเสียงสันติครับยังมีบทเรียนทางไปรษณีย์ที่จะส่งมอบให้กับคุณผู้ฟังซึ่งเป็นบทเรียนหรือว่าหนังสือที่มีความหมายต่อชีวิตและก็มากด้วยคุณค่าทางปัญญานะครับถ้าคุณผู้ฟังได้อ่านแล้วก็จะรู้สึกอัศจรรย์ใจ เรียกได้ว่าเป็นมหัศจรรย์แห่งปัญญาก็ว่าได้นะครับและหลังจากที่เรียนจบบทเรียนแล้วนะครับทางเราก็มีใบประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยทั้งหมดนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับคุณผู้ฟังสามารถเขียนและก็ส่งมาได้ที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปน131ปนจเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50000หรือที่อีเมล vop@voiceofpeace.org ครับหรือโทรศัพท์ 053-242-654 ครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการปันรัก Sharing Love แล้วครับผมเอ็มนิรันดร์จันทจรนะครับผู้ดำเนินรายการพร้อมด้วยทีมงานเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับขอพระเจ้าทรงอวยพระพรและก็ประทานกำลังในการดำเนินชีวิตมาอย่างคุณผู้ฟังทุกๆท่านสวัสดีครับ
ข้าจะวางทุกสิ่งต่อหน้าพระบาท ถวายทุกสิ่งเพื่อนมัสการ พระเจ้าของข้า ความกังวลเรื่องราวที่มีทุกอย่าง ข้าขอวางลงมอบอยู่ในพระหัตถ์ ฝากกับพระองค์ ในเวลานี้ข้าจะหยุดและฟังโปรดทรงนำทุกอย่างคอยข้าเป็นที่พอพระทัย โปรดนำความคิด ให้ชีวิตข้ามีความหมาย ให้หัวใจข้าเหมือนพระทัยพระองค์ ข้ารอคอยพระองค์โปรดทรงสัมผัส ข้ารักวันคืนที่อยู่ในพระหัตถ์ พระเจ้าของข้า โปรดยกทิ้งทุกสิ่งที่บนสองบ่า ให้หัวใจข้ามีแต่เพียงพระองค์ พระองค์ผู้เดียวในเวลานี้ข้าจะหยุดและฟังโปรดทรงนำทุกอย่างคอยข้าเป็นที่พอพระทัย โปรดนำความคิด ให้ ชีวิตข้ามีความหมาย ให้หัวใจข้าเหมือนพระทัยพระองค์ โปรดนำความคิด ให้ชีวิตข้ามีความหมาย ให้หัวใจข้าเหมือนพระทัยพระองค์ ข้าจะหยุดและฟัง โปรดทรงนำทุกอย่างขอให้ข้าเป็นที่พอพระทัย โปรดนำความคิด ให้ชีวิตข้ามีความหมาย ให้หัวใจข้าเหมือนพระทัยพระองค์ ให้หัวใจข้าเหมือนพระทัย พระองค์ หัวใจข้าเป็นของพระองค์ ผู้เดียว